พี่น้อง ลงเขาครับ ลงเขา เสียงน้ำตกครับ ฝนตก น้ำป่าไหลหลาก ข้างล่างเป็นเหวนะครับ เหวชันนะครับ เหวลึกนะครับ ตกลงไปนี่คือแล้วเลยนะครับ ต้องใส่ไม้เท้าไว้ครับ ลื่น นอนป่า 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 ลงเขาตอนเช้า ฝนตกตี 4 ไปนอนซื่อๆ นะครับ นอนกินข้าวป่าซื่อๆ คันๆ ครับ เป็นคันๆ นะพี่น้อง กัดแอวกูแล้วบ่ นั่นว่าแล้วพี่น้อง หนึ่งตัวครับ หนึ่งตัวพี่น้อง
ว้าย บักกระดึบ
เป็นคันๆ ละแม่นโลด ถืกไปหลายตัวแล้วครับ แต่ลงมานี่ ทากนะครับ หรือว่าปลิงโคก จะเป็นสัตว์ดูดเลือดครับ คล้ายปลิง แต่บ่ได้อยู่ในน้ำนะครับ คันคออีกแล้ว
โอ้ย พอแล้ว
คันเนอะ สงสัย
เอาเข้าไปซื้อที่บ้านเอา
โอ้ย เดี๋ยวอยู่ฮอดบ้านมันสิบ่อ้วนบ่หยังบ่
เออ เห็นอ้วนๆ เนี่ย สะใจดี
พี่น้อง ไม่ ต้องระวังนะครับ ฝนตกลื่นนะ ใครสิมาย่างมาหยังกะใส่รองเท้าแบบเดินป่านะครับ มีปุ่ม จั่งบ่ลื่นนะครับ ผมพูดเลยบ่ ไปพี่น้อง ฮอดชั้นกลางเขาแล้ว ลงมาจากยอดเขาเมื่อกี้นี่ ประมาณจัก 2 กิโล เลือด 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 ถึงแล้ว ชั้นกลางเขาแล้ว เป็นน้ำ น้ำกำลังไหลนะครับ ฝนตก น้ำเพิ่งลงมา แต่ว่าก็มีน้ำไหลตลอดครับ น้ำแสงพา เป็นคันๆ นะ
เป็นหยังก็ ป่วยมาติ ไปสิ สิมาป่วยกับผัวฉันได้จังไหนเย อยากรู้ว่าสาเหตุที่ผัวเธอป่วยน่ะคือหยัง
คันๆ อยู่หลายจุด เป็นคันๆ อยู่หลายจุดนะครับพี่น้อง อาจจะเป็นทากกัด ไป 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 เอาไปส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ